สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีโปรเคลียร์ตู้นะคะ ต้นละห้าสิบบาททั้งคลิปมาแบ่งปันเป็น อี พี ที่สิบหกนะคะ เป็นไม้มีชื่อทั้งหมดนะคะ วันนี้ ค่าจัดส่งนะคะ สามต้น สี่ต้นส่งฟรีนะคะ ห้าต้นขึ้นไปค่าส่งแบบโอนเหมาเหมาและปลายทางเหมาเหมานะคะ ห้าสิบบาท เป็นการจัดส่งแบบกล่องห้อยกล่อง แพ็คแบบกล่องส่งให้นะคะ สามต้น สี่ต้นส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ รบกวนเตรียมสมุดปากกาจดหมายเลขและชื่อไม้กระถางนั้นๆให้ปูด้วยเนาะ เผื่ออย่างหมายเลขสองอย่างเงี้ย แจ้งมามันมีสำรองแต่ปูก็บอกว่าสองขายไปแล้วเนาะ ให้จดชื่อไว้ด้วยเผื่อปูจะได้รู้ชื่อว่ามันมีสำรองไหมนะคะ เรามาดูหมายเลขหนึ่งกัน หมายเลขหนึ่งจะเป็นกระบี่นายร้อยนะคะ ไซส์ล้นกระถางสี่แล้วนะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะ กระบี่นายร้อย หมายเลขสองจะเป็นเยี่ยมตะวันนะคะ เป็นไม้ปะ เป็นบอนกาบไม้ป้ายนะคะ ป้ายแดงแบบนี้เลยนี่ฮะ เกือบก็ถือว่าฮาร์ปเหมือนกันนะคะ นี่ เยี่ยมตะวันหมายเลขสอง หมายเลขสามจะเป็นเรนูนครนะคะ นี่ใบใหม่ล่าสุด เรนูนครนะคะ หมายเลขสาม หมายเลขสี่จะเป็นวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ นี่ไซส์ก็ประมาณนี้สามใบนะคะ หมายเลขสี่จะเป็นจังหวัดศรีสะเกษฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ ศรีสะเกษนะคะ หมายเลขห้า หมายเลขหกจะเป็นหนึ่งเป็นดวงใจทศกัณฐ์นี่นะคะ เป็นไม้ด่างใบกลมด่างเข้มๆแบบนี้นะคะ ล้นกระถางสี่แล้วเหมือนกันนะคะ หมายเลขหกดวงใจทศกัณฐ์หมายเลขเจ็ดจะเป็นแก้วมังกรนะคะ เป็นเปื่อๆแบบนี้นะคะ ล้นกระถางแล้วนะคะ ล้นกระถางสี่แล้วเนาะ หมายเลขเจ็ดนะคะ แก้วมังกร หมายเลขแปดจะเป็นมณีทองนะคะ มณีทองฟอร์มสองต้นในกระถางก็น่าเปรอะแบบนี้เหมือนกัน นี่นะคะ ก็จะออกสีคล้ายๆทองเนาะ เหลืองๆทองๆนะคะ หมายเลขแปดมณีทอง หมายเลขเก้าจะเป็นณเมืองจันทร์นะคะ เป็นไม้กัดสีนะคะ นี่ up size ได้เลยนะคะ หมายเลขเก้าณเมืองจันทร์ หมายเลขสิบจะเป็นแก้วมังกรฟอร์มสองต้นในกระถางก็จะเป็นออกหน้าเปิดหน้านี้นะคะ นี่นะคะ หมายเลขสิบแก้วมังกร สิบเอ็ดจะเป็นเทพหลงฤดูนะคะ นี่สองใบหนึ่งหลอดนะคะ หลอดใหม่มาแล้วเป็นบอนกาบทรงถ้วยหน้าด่างเปิดๆแบบนี้นะคะ สิบเอ็ด สิบสองจะเป็นวันพฤหัส วันพฤหัสนะคะ ล้นกระถางสี่แล้วนะคะ อันนี้จะมีตำหนินิดนึงนะคะ มันมันหักเนาะ แต่ว่ามันไม่ใช่ใบล่าสุดนะคะ เนี่ย นี่นะคะ เป็นรอยหักเนาะ สิบสองพฤหัส สิบสามจะเป็นไก่สมพงษ์นะคะ ตัวนี้เป็นไม้ยิ่งโตใบก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ สิบสามนะคะ ไก่สมพงษ์ สิบสี่ บอนกาบหลวงปู่แหวนตับเกจินะคะ นี่นะคะ ล้นกระถางสี่แล้วนะคะ สิบสี่หลวงปู่แหวน สิบห้าเดือนกันยายนตัวนี้มีจำนวนนะคะ ฟอร์มสองต้นในกระถาง สำรองก็สองต้นในกระถางเหมือนกันนะคะ สิบห้ากันยายน สิบหกจะเป็นหลวงปู่ทิมฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ มีหน้าชมพูกับหน้าเขียวเนาะ นี่นะคะ สองต้นในกระถางหลวงปู่ทิม สิบหกนะคะ ต่อไปสิบเจ็ดดวงใจทศกัณฐ์ดูใบใหม่มาสวยมาก นี่นะคะ ชอบแดดนะคะ ตอนนี้สิบเจ็ดดวงใจทศกัณฐ์ด่างใบกลม สิบแปดแววมยุรานะคะ ชอบแดดเหมือนกัน ตัวนี้ได้แดดก็จะกัดสีมาสวยเนาะ นี่นะคะ เป็นไม้เก่าเหมือนกัน สิบแปด สิบเก้าจะเป็นวิมานดิน เป็นไม้ด่างทรงเตี้ยนะคะ นี่สวยๆเลย วิมานดิน สิบเก้า ยี่สิบจะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะ เนี่ย ก็จะป้ายออกมาแบบนี้ ป้ายด่างมาแบบนี้นะคะ นี่ ศิลาหุ้มทองนะคะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดทรัพย์เศรษฐี ตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ โตเต็มที่พื้นก็จะออกเป็นออกแดงๆอมส้มนะคะ ตัวนี้ ทรัพย์เศรษฐีนะคะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองไก่สมพงษ์ นี่นะคะ อัพไซส์ได้หมดเลย ยี่สิบสองจะยี่สิบสามจะเป็นอ้อมกอดแห่งขุนเขานะคะ นี่ก็อัพได้เลย ยี่สิบสามอ้อมกอดแห่งขุนเขา ยี่สิบสี่สยามเพร์ลสองต้นในกระถางนะคะ ก็อัพไซส์เป็นฟอร์มกอหรือจะแยกต้นก็ได้นะคะ ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปยี่สิบห้าเป็นไม้เก่าประชานะคะ ไม้ พื้นชมพูกระดูกขาวนะคะ โตมาสวยมากนะคะ ประชา ยี่สิบห้า ยี่สิบหกแก้วมังกรฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ จะเปิดออกหน้านี้ นี่นะคะ ยี่สิบหกนะคะ สองต้นในกระถางแก้วมังกร ยี่สิบเจ็ดจะเป็นดวงใจทศกัณฐ์ ชอบแดดนะคะ ได้แดดก็จะสวยมาก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเป็นผาซ่อนแก้วนะคะ ผาซ่อนแก้ว ไม้สวยอีกหนึ่งตัวนะคะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าจะเป็นณเมืองจันทร์นะคะ ไม้กัดสี ยี่สิบเก้า สามสิบจะเป็นวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสบดี นี่นะคะ ไซส์ก็ประมาณนี้ สามสิบ สามสิบเอ็ดจะเป็นเดือนกันยายน สามสิบเอ็ดนะคะ สองต้นในกระถาง กันยายน สามสิบเอ็ด สามสิบสองตัวนี้จะเป็นเอกราชนะคะเอกราชเอาไป up size ได้เลย เป็นไม้กระดูกเขียวนะคะกระดูกชัดมากมีต้นเดียวนะคะใครไหวใครได้นะคะคลิปนี้มีต้นเดียวนะคะเอกราช สามสิบสองนะคะ ต่อไปสามสิบสามจะเป็นธาตุบางแก้วนะคะสีหวานๆหน้าหวานๆเลยเอาไป up size ได้เลยนะคะ สามสิบสามธาตุบางแก้วนะคะ สามสิบสี่กันยายนนี่นะคะก็สองต้นในกระถางอันนี้จะโตขึ้นมาหน่อย สามสิบสี่นะคะ สามสิบห้า หลวงปู่แหวนนะคะตับเกจินะคะ สามสิบห้า สามสิบหกทรัพย์เศรษฐีมีติดบ้านไว้เป็นมงคลนะคะทรัพย์เศรษฐี สามสิบเจ็ดณเมืองจันทร์นะคะณเมืองจันทร์สามสิบเจ็ด สามสิบแปดจะเป็น พัทลุงนะคะพัทลุง ปูคิดว่าใบนี้วันส่งมันน่าจะเหลืองนะคะเนี่ยแจ้งไว้ก่อนเนาะก็จะเหลือสองใบ พัทลุงนะคะสามสิบแปด สามสิบเก้าอันนี้ล้นเลยนะคะเป็นเทพคีรีนะคะบอนกาบ ป้ายนะคะนี่ ล้นแล้วอัพกระถางได้เลยนะคะสามสิบเก้านะคะ สี่สิบเป็นสองฝั่งโขงนะคะสี่สิบเป็นสองฝั่งโขง นี่นะคะสี่สิบสองฝั่งโขง สี่สิบเอ็ดเป็นแววมยุรา นี่นะคะสี่สิบเอ็ดชอบแดดนะคะ แววมยุรา สี่สิบสองจะเป็นสีมหาโพธิ์ตัวนี้ก็เหลือแค่กระถางเดียวนะคะสีมหาโพธิ์นะคะสี่สิบสองไม้เก่า สี่สิบสามจะเป็นจังหวัดชลบุรีฟอร์มสองต้นในกระถางตัวนี้ก็มีจำนวนนะคะชลบุรีสองต้นในกระถาง สี่สิบสี่จะเป็นศรีสะเกษสองต้นในกระถางนะคะส่วนมากตับจังหวัดก็จะเป็นสองต้นในกระถางนะคะสี่สิบสี่ สี่สิบห้าเรนูนครนะคะ สี่สิบห้าเรนูนครนะคะสี่สิบห้า สี่สิบหกหนุมานถวายแหวนนะคะ นี่นะคะไซส์โตแล้วนะคะสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดสงขลาสองต้นในกระถางนะคะ เอาไปแยกปลูกก็ได้นะคะเพราะใบเขาจะโตเรื่อยๆเนาะ นี่นะคะ สี่สิบเจ็ดสงขลาสองต้นในกระถาง สี่สิบแปดสบายนางฟ้าดูความกัดสีเขานะคะ up size ขึ้นแปดได้เลยนะคะนี่ สี่สิบแปดนะคะสบายนางฟ้า ต้นต่อไปนะคะสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าจะเป็นสาววารินนะคะไซส์แบบล้นกระถางสีเยอะมากนะคะสามารถอัพขึ้นกระถางใหญ่ได้เลยนะคะ สี่สิบเก้านะคะสาววาริน ห้าสิบเป็น ราหูล้อมเพชรนะคะราหูล้อมเพชรใบแข็งก้านแข็งนะคะ นี่นะคะห้าสิบราหูล้อมเพชร ห้าสิบเอ็ดจะเป็นณเมืองนนท์นะคะเป็นหน้าจดทะเบียนนะคะนี่ อันนี้ใบใหม่ล่าสุด ห้าสิบเอ็ดนะคะณเมืองนนท์ ห้าสิบสองจะเป็นทรัพย์เศรษฐีนะคะทรัพย์เศรษฐี ห้าสิบสอง ห้าสิบสามจะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะ ดูใบนี้เกือบฮาร์ปเลยนะคะด่างเกือบฮาร์ปเลย ศิลาหุ้มทองนะคะห้าสิบสามนะคะ ห้าสิบสี่จะเป็นยาย่านะคะสองต้นในกระถางยาย่าเป็นไม้กัดสีนะคะ เดี๋ยวโตมาเขาก็จะเริ่มกัดตอนโตนะคะยาย่านะคะห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าตัวนี้จะเป็นเป็นลูกเกาะเกร็ดนะคะเป็นลูกไม้เนาะ ลูกเกาะเกร็ดนะคะแต่ก็เหมือนแม่มากนะคะนี่ ห้าสิบห้านะคะ ห้าสิบหกจะเป็นหาเจ้าหลาวนะคะฟอร์มสองต้นในกระถางเป็นไม้ด่างใบกลมนะคะนี่ ห้าสิบหกนะคะหาเจ้าหลาว ห้าสิบเจ็ดจะเป็นปวงชนนะคะปวงชนไม้แดงป้ายเขียวนะคะ ห้าสิบเจ็ดนะคะปวงชน ห้าสิบแปดจะเป็นเงินแสนนะคะห้าสิบแปดเงินแสนนะคะเนี่ย ด่างมาแบบนี้เลยห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าเยี่ยมตะวันนะคะนี่คือต้นที่สองของในคลิปนะคะน่าจะมีแค่สองต้นนะคะ นี่นะคะห้าสิบเก้าเยี่ยมตะวันนะนี่ป้ายสวยเลย หกสิบจะเป็นเจ้าสัวนะคะเจ้าสัวนะคะหกสิบ หกสิบเอ็ดศิลาหุ้มทองนะคะ นี่นะคะนี่ใบใหม่ให้ดูใบนี้ ป้ายออกมาอย่างนี้เลย นี่นะคะหกสิบเอ็ด ส่วนมากเขาจะแผงไปหลายหน้ามากเลยนะคะศิลาหุ้มทองเนาะเอาไปลองดูนะคะ หกสิบเอ็ดนะคะ หกสิบสองจะเป็นวันพฤหัสนะคะวันพฤหัสบดี หกสิบสองนะคะ หกสิบสามจะเป็น หลวงปู่ขาวนะคะตับเกจินะคะหกสิบสามนะคะหลวงปู่ขาว หกสิบสี่จะเป็นนพเก้านะคะด่างทุกใบนะคะ หกสิบสี่นะคะนพเก้า หกสิบห้าจะเป็นเดือนมีนาคมนะคะล้นกระถางสี่แล้วนะคะนี่มีนาคมนะคะหกสิบห้า หกสิบหกปู่โสมนะคะปู่โสมไม้ด่างใบกลม หกสิบหก หกสิบเจ็ดราหูล้อมเพชรนะคะหกสิบเจ็ดราหูล้อมเพชร หกสิบแปดจะเป็นดวงใจทศกัณฐ์นะคะไม้ด่างใบกลมนะคะ หกสิบแปดนะคะ หกสิบเก้าจะเป็นนายม่านปืนยาวฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะเนี่ยลายหน้าเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ หกสิบเก้านะคะนายม่านปืนยาว เจ็ดสิบจะเป็นง้าวกวนอูนะคะมีสองต้นสามต้นในกระถางนะคะเป็นฟอร์มกอเนาะเจ็ดสิบง้าวกวนอูนะคะ เจ็ดสิบเอ็ดจะเป็น เทพอักษรานะคะด่างสวยทุกใบบางใบก็ฮาร์ปนะคะหลอดใหม่มาก็ด่างนะคะนี่ เจ็ดสิบเอ็ดนะคะเทพอักษรา เจ็ดสิบสองรวยไม่เลิกนะคะฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะรวยไม่เลิกรวยไม่เลิกเจ็ดสิบสองนะคะสองต้นในกระถาง เจ็ดสิบสามจะเป็นณเมืองนนท์นะคะหน้าจดทะเบียนด่างสวยๆเลย เจ็ดสิบสามนะคะ เจ็ดสิบสี่ขุมทองนะคะคลิปนี้ได้มาเพิ่มอีกแค่หนึ่งกระถางเนาะ ไม่มีสำรองนะคะเจ็ดสิบสี่นะคะหน้ากำลังกัด ขุมทองนะคะเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าราชินีเงินนะคะไม้กัดสีนะคะโตเต็มที่มีนอเนาะสวยนะคะตัวนี้ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกตัวนี้จะเป็นราศีพฤษภกับเดือนกุมภาพันธ์นะคะหนึ่งกระถางมีสองต้นสองชื่อเลยนะคะเจ็ดสิบหกนะคะ เจ็ดสิบเจ็ดเมืองเชียงใหม่นะคะล้นล้นเยอะมากเลยนะคะต้นโตมาก นี่นะคะเจ็ดสิบเจ็ดนะคะเมืองเชียงใหม่ เจ็ดสิบแปดสาวารินนะคะคือจะโตล้นแบบล้นมากเลยนะคะ นี่นะคะสาวารินนะคะ เจ็ดสิบแปดนะคะ เจ็ดสิบเก้าตัวนี้จะเป็นสองฝั่งโขงกับจังหวัดสงขลานะคะหนึ่งต้นมีสองชื่อสองตัวนะคะ นี่นะคะเจ็ดสิบเก้า แปดสิบก็สาวารินนะคะ ฟอร์มโตล้นเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ สาวารินนะคะแปดสิบ สำหรับวันนี้นะคะปูก็มีโปรต้นละห้าสิบบาททั้งคลิปนะคะมาแบ่งปันทั้งหมดเลยแปดสิบต้นนะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ